อย่างที่เรารู้กันดีว่าเมืองกะทู้ในวันวาน เคยเป็นแหล่งสมบัติอันอุดมไปด้วยแร่ดีบุก ทำให้เหล่านายเหมืองต่างแห่แหนมาลงทุนทำเหมืองแร่ดีบุกทั่วเมืองกะทู้เลยก็ว่าได้ แรงงานชาวจีนต่างหลั่งไหลเข้ามาทำเหมืองแร่กันอย่างคึกคัก ทำให้บางคนจึงตัดสินใจลงหลักปักฐานสร้างครอบครัว จนเกิดความเจริญทางด้านประเพณีและวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า และได้แทรกซึมเข้าไปในวิถีชีวิตของชาวในทู ซึ่งประสบการณ์การทำเหมืองแร่ของนายสมโชคมานะจิตหรือโกเข่ง และการได้สัมผัสกับบรรยากาศในยุคที่เมืองกะทู้อุดมไปด้วยเหมืองแร่ดีบุกทุกพื้นที่ของนางพรพิไลทิตินันไพศาลหรือจีบี้อุย ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างแหล่งเรียนรู้รางเหมืองแร่จำลองขึ้น เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวการทำเหมืองแร่ดีบุกให้กับเด็กๆและเยาวชน ตลอดจนนักท่องเที่ยวให้ได้เรียนรู้กันทุกขั้นตอน
ผมเคยทำงานในเมืองนี้นะประมาณช่วงนั้นปีเท่าไรจำไม่ได้แต่ว่าค่าแรงงั้นวันสิบสามบาทกาแฟช่วงนั้น <laughs> ถ้าพูดแต่กาแฟดำนี่กูวียกโลวันห้าสิบสางแก้วละห้าสิบสางขนมนี่ห่อละยี่สิบห้าสางสี่ก่อนบ้านผมอยู่นี่ใช่ไหมเมืองแหลอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆตรงนี้เมืองแหลนะก็บริษัท
เนี่ยที่ทำการชุมชน
จริงไมนิ่ง บันหงวนจริงไมนิ่งอยู่ตรงนี้นะ
บ้านหวนติงไม่นิ่ม
อยู่นี่ก็นายว่าบันลือตันชีวิตนะหลังแหลคามชั้นนั้นนี่มาเลยอยู่ตรงนี้เลยทางนั้นนะผมก็เออรู้สึกว่าเออการทำเมืองแหลสิก่อนไม่เคยทำไม่เคยเห็นเหมือนกันนะพอเข้ามาสร้างในกระทูเรานะพอกระทูนี้เป็นแหล่งที่ว่าแหลดีบุกเยอะที่สุดเลยเลยเข้ามาตั้งเมืองมีบริษัทหลายบริษัทนั่นตรงนู้นก็มีข้างหลังนู้นก็มีข้างบนนู้นก็มีถั่วหมดเลย
พอเราเกิดถึงเราก็เห็นเมืองไหลแล้ว
แห้งเหมือนแหลด้วย <laughs> กระเถียวอยู่ในเมืองนั้นนะแต่ว่าการทำการเล่นยังยังไม่เข้าใจตอนช่วงนั้นนะจะไม่เข้าใจนะก็อยากเขาจะใช้เครื่องทุนแรงทุนไล่แบบไหนแบบไหนช่วงนั้นยังจำได้เด็กประมาณสักสิบสี่สิบห้าปีนั่นนะเที่ยวเดินเลยเออเขาทำแบบนี้แบบนี้ก็มีหลายขั้นตอนหนึ่งการทำเมืองแหลรับรองเลยมันจะใช้งบหมาที่สุดเลย
ต้องลองเรียนรู้ เพราะมันใช้แรงงานทางเพลงไงมันไม่เหมือนกับปัจจุบันต้องใช้เทคโนโลยีอะไรด้วยเนี่ยนะอันนี้ใช้แรงงานคนหมด
อืม อันนี้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือไหวบายเลย ทำหงายไปห้าแหลตอนเช้าพอตอนเย็นกลับมามาล้างใช่ไหมล้างทำความสะอาดเครื่องในค่ายเลยได้ได้ได้จะได้เป็นเงินมาเลยถึงสี่ห้าสิบบาทหกเจ็ดสิบบาทยังไม่แน่แต่ได้ราคาแหลจะคืนนี่ลงตั้งแต่นั้นมานั้นได้รู้สึกว่าเออการทำเมืองแหลเออก็ทำแบบนี้แบบนี้นะก็ยังสนใจอยู่เหมือนกันเนี่ยแต่ว่าบางทีก็บางสิ่งบางอย่างก็ลืมไปเสียแล้วนะมันนานจังแล้ว นาน การทำเมืองแหลนี้มีมีบ่อพักนะครับมีบ่อพักเยอะอยู่แล้วต้องมีเครื่องดูดมันจะดูดขึ้นมาบนล่างใช่ไหมพอบนล่างไม่ถึงว่าเขาจะมีการว่าทำเป็นเป็นวังกว้างถ้าภาษาจีนก็เรียกว่ากุยจะดูดแหลนะขึ้นมาอยู่บนกุยนั้นพอว่าดูดบนกุยนั้นเต็มเสร็จเรียบร้อยมีพนักงานอยู่บนนั้นอยู่คนนึงก็จะเปิดกุยนะเปิดให้แหลลงมาบนล่างก็จะเปิดเป็นตอนเป็นตอนมาพอคนสุดท้ายจะเปิดก็จะเปิดให้ก่อนร้อนนี่มามาร้อนในวังนั้นนะเพราะว่าทางตู้ทักประมาณวันสองวันก็จะทำการกู้แหลใช่ไหมถึงในในรางในเมืองแหลนี้การเอาน้ำฉีดเก็บกวาดไอ้เขือมมัดพออยู่ทักสองวันเขาจะทำการกู้แหลหลังจากนั้นก็มีคนงานก็ไล่สิบกว่าคนเลือกเขาจะช่วยกันนะช่วยกันเสร็จเรียบร้อยเขาก็มีผู้จัดการรองผู้จัดการเขาจะจะขึ้นมาอยู่มนุษย์แต่ว่ายกเว้นแต่เจ้าเจ้าของเมืองแหลเขาจะไม่มานะพอกูเลยเสร็จเรียบร้อยทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็จะมีทางเป็นย่างทางย่างนี้ก็จะเก็บแหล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 สัก ทางอยู่บนรางหมดเลยหลังจากนั้นเขาจะมีรถหกล้อก้าวถึงในเมืองมาจุดจอดก็จะช่อแหลลงมาให้กับปาไปชิงปังแล้วชิงปังมีการล้างแหลทิ้งเสร็จเรียบร้อยต่อข้าวย่างย่างเสร็จเก็บใส่ทุ่งใส่ทุ่งใส่ทุ่งหลังจากนั้นก็ส่งไทยซาโก้ ช่วงฤดูฝนนี้คนงานต้องทำงานหนักเลยครับก็เมืองนะผู้จัดการรองผู้จัดการเราสั่งลูกน้องว่าช่วงฝนตกใหญ่นี่นะคุณไปทำนบการนบหนามันย้ายไปลนที่พื้นที่ก็ชาวบ้านย้ายชาวบ้านก็เสียหายกลางวันกลางคืนก็ต้องดูแลอยู่ตลอดบ่ว่าเมืองแหลเขาก็เดินอยู่ฝนก็ตกลงมานี่กลัวไอ้การกำนบมันนี่มันจะร้อนนะร้อนพอถึงร้อนมาลงมาตีตามมาถึงทุกบ้านชาวบ้านเสียหายหมดเร็วๆฝนเนี้ยเมื่อคนทำงานเมืองแหลนี้จะเดือดร้อนมาที่สุดเดือดร้อนแค่ผู้จัดการย่อยแน่นอนนี่ต้องรับผิดชอบหมด
แล้วแล้วสมัยนั้นนะคนงานนั้นเขาก็นิสัยดีนะไม่ว่าจะเป็นคนต่างทับอีสานผู้อีสานเขาจะนิสัยดีนะเดินผ่านหน้าบ้านให้เขาเรียก
นิสัยดีเลย จะเป็นแบบว่าคนคนงานเขาเป็นกันเองกันหมดครับ
คือเมื่อกี้ว่าคนจีนมาบุกเบิกคนไทยไปเรียนรู้จากคนจีน
จ่ายจ่าย
ต่อมาผสมผสานมาทำเป็นไอ้โน่นไอ้นี่เหมือนกับคือทำมันดีขึ้นไงเป็นลางแหลลางเล่ไง
ให้ทำให้ทันสมัยขึ้นนะการใช้คนงานมาให้กลายเป็นเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือเสียมันได้ลดคนงานไปได้ให้คนงานในช่วงนี้ไปทำให้โน่นบ้างนะ ก้าวไปทำงานได้รู้ว่าเออการทำเมืองแหลนะก็ทำแบบไหนเราก็ได้ความรู้นั้นมามาสอนให้คนว่าเออคนนี้ยะทำเมืองแหลเมืองแหลให้มันรู้ว่าเออทำแบบนี้แบบนี้ทำไอ้นั่นนะไอ้นั่นเป็นไอ้นี่ใครมีหน้าที่อะไรทำไป ได้ได้มีความรู้บ้าง
นับได้ว่ายุคเหมืองแร่ดีบุกเป็นอีกหนึ่งยุคทองของเมืองกะทู้ ที่ก่อให้เกิดการพัฒนาเมืองในหลากหลายมิติ ซึ่งรางเหมืองแร่จำลองที่เปิดให้รับชมเป็นประจำทุกปี ภายในงานถนนสายวัฒนธรรมเมืองกะทู้ที่ผู้มีประสบการณ์ต่างคิดและริเริ่มจัดขึ้น ถือเป็นแหล่งการเรียนรู้อันทรงคุณค่าให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ ศึกษาในรากเหง้าของตัวเองทำให้ประวัติศาสตร์การทำเหมืองแร่ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน